เสาร์นี้ถือว่าเป็นวันสำคัญสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนอกเหนือจากการจัดงานในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการจัดงานวันเด็กในต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าแต่ละพื้นที่เขามีการจัดกิจกรรมวันเด็กเรียกได้ว่าเป็นการสร้างรอยยิ้ม แล้วก็สร้างเสียงหัวเราะเติมเต็มความฝันให้กับน้องๆหนูๆได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนะคะโอ้โหเต้นกันมันหยดเลยเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คืองานวันเด็กที่จัดขึ้นภายในค่ายศรีหราชเดโชชัยที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะให้เด็กๆมาร่วมเล่นเกม ชิงของรางวัลมากมายที่ผู้ใหญ่ใจดีเขานำมาร่วมแจกเป็นความสุขให้กับน้องๆ ได้มีส่วนร่วมสนุกสนานไปกับฐานกิจกรรม แล้วก็ซุ้มเกมต่างๆค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขของเด็กๆนะคะ ส่วนน้องๆที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนรอบค่าย ทางแม่ทัพภาคที่สองก็ยังได้นำของขวัญนะ เอาไปใส่กล่อง Army Delivery บรรทุกใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เอาไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะ
ส่วนอบจยะลาก็จัดงานวันเด็กนะคะ รักนี้ให้หนูสู่เด็กพิเศษค่ะ สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กพิเศษ
อืม
และเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ ปีนี้เนี่ยจัดเป็นปีที่ สิบห้า แล้ว เพื่อที่จะให้น้องๆ ได้รับการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย อารมณ์สังคม และก็สติปัญญา ได้แสดงความสามารถความบันเทิง และก็ความสนุกสนานเพลิดเพลิน เช่นเดียวกับเด็กทั่วๆไปค่ะ
ซึ่งภายในงานนะคะก็มีทั้งกิจกรรมบนเวที มีกิจกรรมภาคสนาม รวมไปถึงลานอาหารและเครื่องดื่ม ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆค่ะกว่า สิบห้า หน่วยงานเลยที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆในวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ ถัดไปค่ะคุณผู้ชมไปดูที่ปัตตานีกันบ้าง จัดงานที่ศาลากลางจังหวัดปัตตานีนะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนางพาดีเมาะสดียามูค่ะ ก็ได้มอบรางวัลวันเด็กแห่งชาติ เป็นรถจักรยาน ยี่สิบ คันนะคะ ให้กับโรงเรียนในพื้นที่ สิบ โรงเรียน โรงเรียนละ สอง คัน พร้อมกับเชิญชวนนะคะ ให้ผู้ปกครองนำพาบุตรหลานมาเที่ยวงานวันเด็กในวันเสาร์นี้ ที่บริเวณสนามกีฬากลางอบจปัตตานี ซึ่งปีนี้เขาบอกว่าปัตตานีนี่จัดใหญ่กว่าทุกปีเลยนะคะ
ค่ะ
และมุ่งเน้นด้วยให้น้องๆหนูๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม แล้วก็ส่วนร่วมในการแสดงต่างๆ พร้อมมาร่วมสนุกชิงของรางวัลมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีที่นำมามอบให้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งก่อนงานวันเด็กที่จะจัดขึ้นจริงๆ เริ่มกันจริงๆ ในช่วงของวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะคะ ส่วนหนึ่งที่บรรยากาศงานวันเด็กปีนี้ค่อนข้างคึกคัก
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า บ้านเราก็ผ่อนคลายแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่กรมประชาสัมพันธ์ เอ็น บี ที ก็มีการจัดกิจกรรมนะ สามารถที่จะติดตามกันได้นะคะ
อืม ค่ะ